ไก่ในฝันของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับทุกคนชอบสไตล์ที่แตกต่างกันไป คนที่ผสมไก่นะครับก็ล้วนมีจินตนาการในหัวนะครับเราจะเอาพ่อนี้มาใส่แม่นี้ ลูกจะออกมาเป็นอย่างไร ส่วนตัวผมเองนะครับก็มีจินตนาการในหัวนะครับไก่ที่ผมชื่นชอบ อยากจะผสมออกมาให้ได้แบบนี้นะครับ
ก็ต้องบอกว่าผมทำทั้งมาตีมามาตีไทย คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงพม่าตีไทยที่ผมกำลังพัฒนาอยู่ในจินตนาการผมเป็นอย่างไรนะครับ ลองฟังกันดูนะครับสามสิ่งนะครับที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับคือผมอยากให้มารวมในตัวตัวเดียวนะครับ ซึ่งจะเป็นพม่าตีไทยที่ครบเครื่องนะครับ ทุกคนก็อาจจะชอบแตกต่างกันไป แต่มาลองฟังของผมดูนะครับ อย่างแรกนะครับผมชอบพม่าตีไทยที่เดินไม่หยุดนะครับคือไม่ต้องวิ่งสวยก็ได้ ขอแค่เดินสเต็ปขาไม่ต้องหยุดนิ่งทำไมต้องเดินไม่หยุดนะครับคือหยุดแค่แป๊บเดียวนะครับโอกาสไก่ไทยจะเข้ามาประกบมันมีสูง จะเดินรำวงอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างที่สองนะครับผมชอบไก่บิดเอี้ยวเลี้ยวตีสองอย่างนี้เอามารวมกันให้นึกถึงเจ้าทองเอกนะครับเจ้าทองเอกไก่อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมชื่นชอบมากๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่ผมอยากให้มีเข้ามาเลยก็คือ จังหวะถอยสักเล็กน้อยนะครับจะถอยมากถอยน้อยไม่สำคัญนะครับขอแค่ให้มีจังหวะถอยเข้ามา ถอยเพื่ออะไรนะครับถอยเพื่อเปิดโอกาสสร้างจังหวะหยิบจะหยิบทันไม่ทันอันนี้ไม่ใช่ประเด็นแต่ขอให้มีจังหวะถอยแล้วก็หยิบถอยแล้วก็หยิบต่อให้เราหยิบไม่ทันไก่เชิงเข้ามาประกบ หรือไก่เชิงเข้ามามุด เราก็ยังมีขยับเดินไม่หยุดก็บิดเอี้ยวเลี้ยวประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมก็มีวัตถุดิบครบแล้วนะครับ ก็รอดูว่าเราจะผสมออกมาตามจินตนาการได้หรือเปล่านะครับ ลูกเพาะปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่าออกมาได้ตรงตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็ตอนนี้วัตถุดิบหลักๆนะครับ ก็จะเอามารวมกันนะครับ ในปีต่อๆไป รอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับใครที่ชอบไก่สไตล์ไหนนะครับพม่าตีไทยสไตล์ไหนที่ชื่นชอบนะครับ ลองคอมเมนต์เอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าลงตัวนะตามที่คิดไว้นะครับ เวลาไก่เชิงจะเข้ามาประกบ เราจะมีโอกาสถอยนะครับ ถอยหยิบ ต่อให้เราหยิบไม่ได้เชิงมุดปีกหรือประกบบ่าเราก็ยังมีเดินนะครับ บิดเอี้ยวกันคอนะครับ บิดเอี้ยวสู้คอนะครับ หรือเปิดช่องเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เคาะแน่นอนนะครับ ผมอยากให้ทั้งเดินได้แล้วก็ถอยได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพม่าตีไทยที่ผมชื่นชอบ สวัสดีครับ